ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคย ก็นำสาระเรื่องดีๆ เรื่องที่สามารถนำมาประยุกต์กับชีวิต ประจำวันได้ เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความซื่อสัตย์ความสุจริตเนี่ย เป็นหลักที่ เราสามารถจะนำมาใช้ในวิถีชีวิต ประจำวันของเราได้ ถ้าหากว่าเรามีความซื่อสัตย์ มีสัจจะ ทำอะไรมันก็เจริญรุ่งเรือง เนี่ยตั้งสัจจะ สัจจะก็เป็นบารมี ในบารมีสิบทัศที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้บำเพ็ญ เพียรในขณะที่เป็นพระโพธิสัตว์ คนที่ถือความจริงใจเนี่ย จริงต่อตนเองจริงต่อบุคคลอื่น จริงต่อความจริงเนี่ย บางทีเราก็ต้องมีความจริงใจต่อตนเองเนี่ย ตั้งสัจจะปฏิญาณอะไรไว้ก็ให้ประพฤติปฏิบัติไปตามแนวทางนั้นเนี่ยเรียกว่า มีความจริงใจต่อตนเองจริงใจต่อผู้อื่นก็สำคัญเหมือนกัน บางทีเราไปสัญญาอะไรไว้ เราไปทำข้อตกลงอะไรกับใครไว้อย่างเงี้ยต้องรักษาสัจจะ โบราณท่านบอกว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ เสียสมบัติอย่าเสียวาจาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าสัจจะเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่า สังเกตได้ว่าคนที่ ซื่อสัตย์คนที่รักษาสัจจะเนี่ยเขาจะมีความเจริญรุ่งเรือง มีคนให้การยอมรับนับถือ แล้วก็อยู่กับสังคม อยู่กับชุมชนไหนเขาก็ให้ความเคารพนับถือเพราะความที่มีสัจจะมีความจริงใจ เนี่ยอย่างที่เรามักจะได้ยินความซื่อสัตย์ ความสุจริตอย่างเนี้ยให้มีความสุจริต ให้มี ความตรงนะ ตรงต่อบุคคลตรงต่อเวลา ตรงต่อสถานที่ตรงทุกตรงนั่นละเนี่ยแสดงว่า ธรรมะข้อนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนำ มาใช้ได้ ที่จริงก็ปรากฏอยู่ในหลักคฤหัสถธรรมนั่นแหละเนี่ยที่พระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ ถ้าเป็นเซตเลยเป็นชุดเลยก็เรียกว่ามีทั้งสัจจะมีทั้งธรรมะมีทั้งทิฏฐิมีทั้งจาคะ สัจจะความซื่อความจริงใจ ธรรมะการรู้จักในการฝึกฝนอบรมข่มจิตข่มใจ ทิฏฐิหรือว่าขันติก็คือความอดทนอดกลั้น อดทนต่อความลำบากตรากตรำอดทนต่อความเจ็บใจจาคะ ความรู้จักในการเสียสละความรู้จักในการแบ่งปันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างเนี้ยความมีน้ำจิตน้ำใจน้ำใสใจจริงที่มีต่อกันและกันความโอบอ้อมอารีอย่างเนี้ยก็ เป็นเรื่องของตัวสัจจะเพราะฉะนั้นในวิถีชีวิตของเราเนี่ยถ้าอยากจะเจริญรุ่งเรืองอยากจะมีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขก็ให้เอาหลักธรรมคำสอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วท่านจะมีความสุขความเจริญแล้วก็มีชีวิตที่ก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร